สวัสดีครับผมกล้านะครับก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงเย็นแบบนี้นะครับซึ่งก็โอเคแหละอาจจะอัดคลิปนี้ช้าหน่อยนะครับจริงๆฟุตบอลวันนี้มันมีเตะกันพอสมควรเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดบอลที่เราคุ้นเคยมันเตะกันเร็วเช่นบอลไทยบอล อังกฤษซึ่งบอลอังกฤษมีแค่คู่เดียวนะครับคือวูฟเจอเชลซีซึ่งคลิปเนี้ยถ้าเกิด launch ไปแล้วก็น่าจะ ไม่ได้พูดถึงเกมเหล่านี้เพราะว่ามันเตะไปแล้วนะครับก็ยังไงก็จะพูดถึงข่าวสารกันครับที่เกิดขึ้นในเมื่อวานที่เป็นที่มีวิพากษ์วิจารณ์กันในเกมเมื่อคืนนี้แล้วก็พูดถึงทีมชาติไทยหน่อยหลังจากที่ นักเตะหลายคน มีเริ่มจะถอนตัวกันบ้างนะครับรวมถึงมี เรื่องของการเรียกนักเตะมาทดแทนด้วยก็ถือว่าน่าสนใจเพราะเกมล่าสุดเมื่อวานนี้ตัวเฮดโค้ชนะครับของทีมชาติไทยนั่นคือมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเขาอยู่ที่ สนามของชลบุรี FC นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะดูอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยในเกมเจอเมืองทองแปลว่าเขาไปดูเมืองทองติดกัน4เกมนะ ไอ้ที่นี่แม่งรักเมืองทองมากนะไม่รู้ว่าเขาจะเรียก มาประมาณนี้เนี่ยแบบไหนนะครับเอาโอเคก็ฝากและฝากแชร์เหมือนเดิมครับก็ย้ำอีกครั้งว่าทุกคลิปเนี่ยไม่เคยสัมภาษณ์ใครนะครับไม่เคยโทรหาใครก่อนไม่เคยเช็คอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มีการหมิ่นประมาทใครหมิ่นเหม่ใครบูลลี่ใครไม่มีนะครับก็ยังไงผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยครับก็ เอาเป็น2เรื่องแล้วกันครับเรื่องของฟุตบอลไทยแล้วก็เมื่อคืนนี้แฮนด์บอล Hand of God จะเป็น Hand of God ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็นจังหวะหนึ่งของเกมเนาะที่ ลิเวอร์พูลอาจจะอยากได้จุดโทษจากมาร์ตินโอเดอร์การ์ดแฮนด์บอลเนี่ย แล้วก็อาจจะนำมาสู่การไม่เป็นหนึ่งก็ได้อาจจะไม่จบ 1-1 ก็ได้นะครับก็เอาเรื่องของเกมเมื่อคืนนี้นะครับมีหลายรสชาติเหลือเกินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยิ่งเล่นยิ่งแย่พูดแบบไพเราะคือยิ่งเล่นยิ่งไม่ค่อยดีถ้าพูดแบบ หยาบๆคายคือยิ่งเล่นยิ่งเหี้ยนะครับเพราะว่ามันแย่มากนะครับก็คือ ผลงานเกมแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะครับในการที่จะพ่ายแพ้เวสต์แฮมแบบหมดทางสู้ถึง0-2แต่คนบอกว่าเล่นดีอ่ะก็เล่นโอเคแหละมีการครองบอล possession game มีนะครับแต่บอลไม่ให้ถึงเกมรุกเลยราสมุสฮอยลุนถูกลักพาตัวไปตั้งแต่ออกสตาร์ทเกมมาไม่รู้ว่าสกอตแม็กโทมิเน่ไปไหนนะครับหายหัวไปเลยนะครับแล้วก็มันอะไรก็ไม่ลงตัวสักอย่างนะครับก็เป็นผลเมื่อวานนี้ดูแล้วครับเอริกเทนฮาก ถามว่ากดดันไหมผมว่าบอร์ดบริหารยังคงไว้วางใจแหละแต่ลักษณะการทำทีมแบบนี้มันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับทั้ง อันดับในตารางคะแนนในลีกเล่นฟุตบอลถ้วยที่เหลืออยู่อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้อะไรเลยถ้าเกิดยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่เปอร์เซ็นต์บอลถึงราสมุสฮอยลุนเนี่ย โบมากครับมาคัสแรดฟอร์ดลงมาได้ยิงทีเดียวข้ามคานไปไหนไม่รู้อุตส่าห์ทำผมสีใหม่มาเป็นสีแบบ สีดอกเลาอะนะครับแล้วก็ยังกระจอกงอกง่อยเหมือนเดิมนะครับก็ นั่นคือคู่แรกไปนิวคาสเซิลนะครับแพ้ลูตันมันก็อะไรก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรดลใจเกี่ยวข้องกับการที่ลูตันเล่นถวายหัวเพื่อกับนักเตะที่เขาเพิ่งจะมีอาการหมดสติ แล้วก็มีเรื่องของหัวใจอย่างไอ้เจ้า ทอมล็อกเยอร์หรือเปล่านะครับก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่าพออันดรอสทาวเซนเขาหม่งเข้าเนี่ยก็หยิบเสื้อล็อกเยอร์มาชูให้เขาแล้วครับเป็นการให้กำลังใจกันไปแล้วก็ทางสโมสรนิวคาสเซิลแฟนๆเนี่ยแก๊งทูนอาร์มี่ก็มีการชูป้ายให้กับทอมด้วยก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ3แต้มเกมนี้ก็เลยดู soft ๆลงเพราะว่าเป็นการ ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่มันค่อนข้างเสียหายเพราะว่าเสียแต้มให้ลูตันเนี่ยมันทำให้นิวคาสเซิลทิ้งช่องว่างห่างกับ top 5 กันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วรวมถึงบรรดาทีมที่อยู่ท้ายตารางด้วยนะครับเพราะว่า เขาโดนลูตันแซงไปเยอะนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมันคือเมื่อวานนี้ทีมที่อยู่โซนแบบ ดาวๆหน่อยล่างๆหน่อยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีแต้มเนาะจากแอสตันวิลล่าใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้เอเวอร์ตันก็เกือบจะได้แต้มจากสเปอร์ก็แพ้ไปเนาะ แล้วก็ เบอร์ลี่ได้3แต้มเต็มจากฟูลแลมเลยลูตันก็ได้3แต้มเต็มจากนิวคาสเซิลมันก็เลยมันขึ้นแหละในโซนท้ายตารางนัดกันได้แต้มเพิ่มนะครับส่วนคู่บิ๊กแมตช์ครับอย่างที่บอกไปมาร์ตินโอเดการ์ดไปแฮนด์บอลนะครับคนทั้งโลกเห็นตรงกันว่าแฮนด์แต่ผู้ตัดสินและ VAR ไม่เห็นว่าแฮนด์นะครับแล้วมันเป็นเกิดขึ้นในกรอบมันก็สามารถดูได้ว่ากีดขวางการเล่นหรือเปล่านะครับก็ตรงนี้เองครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญที่ PGMOL เนี่ยโปเกมอนเนี่ยเขาน่าจะ ต้องมีการดูแลว่าเฮ้ยผิดพลาดอีกแล้วครับตรงนี้ครับอาร์เซนอลอาจจะได้ผลประโยชน์หน่อยเพราะว่าพวกเขาไม่เสีย3แต้มแต่ถามว่าถ้าเสียจุดโทษเนี่ยแปลว่าแพ้ได้ไหมมันก็ยังเพราะเกมเหลือตั้งครึ่งหนึ่งนะครับแถมช่วงครึ่งหลังลิเวอร์พูลเองก็มีโอกาสจากเจ้าเทรนต์ที่ยิงชนคาน จะไม่ได้ชมเดแคลนไรซ์ครับเขาเองก็เล่นตามสิ่งที่คนเป็นคือการถอยหลังรอดูว่าซาร่าจะทำอะไรนะครับแล้วก็การจ่ายมาขวาสุดให้เทรนต์เนี่ยมันเป็นการจ่ายบอลที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าต้องห่างจากผู้เล่นตัวประกบมากสุดนะครับซึ่งมีคนเดียวไรซ์เองก็ไปไม่ทันแน่ก็ได้ยิงเต็มไปเท้าขวาไปแปรแต่บอลเจ้ากรรมนำชนคานนะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ ลิเวอร์พูลเองก็คงจะไม่ท้วงอะไรมากไปกว่านี้ครับเพราะว่าพวกเขาก็ ไม่ชนะเองด้วยนะครับเกมที่ควรชนะก็ไม่ชนะเป็นการเสมอ2ครั้งติดเลยปีก่อนก็เสมอ 2-2 ปีนี้เสมอ 1-1 นะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าคู่ลิเวอร์พูลจะมีสกอร์เป็นไงมีสกอร์ทั้งคู่เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องราวของเกมเมื่อวานเป็นการ recap กันสั้นๆแล้วกันนะครับก็ดูแล้วงานนี้เนี่ยการแยกตำแหน่งอันดับตารางคะแนนในช่วงเวลาของ ข้ามปีเนี้ยมันยังน่าจะสนุกแน่นอนเดี๋ยวมีเตะกันพุธพฤหัสใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวมีข้ามไป ช่วงปีใหม่เลยเนี่ยแฟนๆก็ยังคงไม่เหงานะครับใครที่ได้พักผ่อนหย่อนใจช่วงปีใหม่ที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ดูบอลได้ครับถ้าเกิดเหงาๆดูบอลข้ามปีกันเนาะอ่ะประมาณนี้ครับมาที่ฟุตบอลไทยหน่อยครับมีการเรียกนักเตะเข้ามาเพิ่มเติมคนแรกที่เรียกเข้ามาเนี่ยเป็น นักเตะจากการท่าเรือนะครับ ทางด้านเจ้ายิมหรือว่าวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเขาเข้ามาแทนที่น้องแบงค์หรือว่าสุพนัทเหมือนตานะครับก็อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งตรงๆแหละศูนย์หน้ากับกองกลางแต่ก็เชื่อว่าตัวโค้ชจากอิชิอิน่าจะมีอะไรบางอย่างไว้รอรับอยู่นะครับส่วนอีกหนึ่งคนศูนย์หน้าเหมือนกันละครับนั่นคือธีรศิลป์แดงดาก็ดูจะไม่สมบูรณ์นะครับล่าสุดก็อาจจะต้องเปลี่ยนเหมือนกันโดยธีรศิลป์แดงดาก็อาจจะถูก drop ไปแล้วก็ตอนนี้ มีกระแสการเรียกตัวออกมาแล้วผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกใครแต่ก็ ถือว่าน่าสนใจแหละนะครับที่ นักเตะชุดนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพอสมควรนะครับสุภชัยเมื่อวานยิงแต่ก็ไม่ได้มีชื่ออะไรก็เดี๋ยวดูว่ากึ๋นของอิชิอิเนี่ยที่เรียกเด็กดาวรุ่ง18 ปีที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วก่อนไปเตะที่ยุโรปอ่ะที่ไอ้เจ้าเอสโตเนียที่จอร์เจียอย่างยศกรบุรพาเนี่ยจะเอามาใช้เลยไหมคือถ้าเกิดนับนิ้วก็มีแค่ยศกรกับธีรศักดิ์เผยพิมายเนาะที่เป็นศูนย์หน้าอาชีพจริงๆจะเลือกใช้กันแบบไหนก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าวันจบวันนี้จบเกมพรุ่งนี้ท่าเรือที่เจอกับราชบุรีเนี่ยก็คงจะมีอัปเดตเรื่องทีมชาติเพิ่มเติมจะมาพูดคุยกันต่อในโอกาสต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมฮะฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Subscribe เหมือนเดิมครับพูดไปเกือบๆ8 นาทีวันนี้ผมไปสนาม BG นะครับถ้าใครได้ดูที่ดูบอลสนาม BG ก็ สามารถติดตามได้นะว่าเป็นยังไงผมเองก็ไม่ขอพูดถึงเกมพรุ่งนี้แล้วกันเพราะ BG มันเตะทุ่มหนึ่งนะฮะก็อ่ะย้ำๆเลยว่านครปฐมอาจจะรับน้องโค้ชธงก่อนจะอำลาก็ได้อันนี้ผมเป็นการคาดเดาส่วนตัวนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ